สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้พรพรแฟมิลี่ ยังอยู่ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลบางทรายนะคะ จะพาชมองค์พระพิฆเนศค่ะ อยู่ข้างหลังของสวนสุขภาพนะคะ สวนสาธารณะ ก็ เดี๋ยวเก็บภาพ สวยๆงามๆขององค์พระพิฆเนศ ให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ มาชมด้วยกันนะคะ ก็เดินลอดท้องมังกรจนสุด ทางแล้วก็ จะมาเจอตรง ลานกว้างๆ ก็เดินเข้ามา ทุกท่านก็สามารถเข้ามากับ ขอพร ขอโชคขอลาภจากองค์พระพิฆเนศท่านได้นะคะ ตรงจุดนี้จะมีสององค์ค่ะ เป็นองค์นอนที่อยู่ข้างหน้า องค์นอนที่อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นสีชมพูสวยงามค่ะ ก็มีกระถาง ธูปแล้วก็มีที่จุดเทียนให้พร้อม มาถวายเครื่องสักการะให้ท่านได้นะคะ มากราบขอพรขอ ให้ เฮงเฮงปังปังได้ค่ะ องค์ข้างหลังก็ สง่างามด้วยสีทองเป็นองค์นั่งค่ะ ก็ใครผ่านมาตรง แถวเทศบาลบางทรายก็สามารถเข้ามาสักการะท่านได้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นลงสะพานใหม่ค่ะ สะพานเลียบชายทะเลนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ อันนี้พรพรมาถ่ายตอน ช่วงค่ำๆนะคะ แต่เราสามารถเข้ามาได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ กลางวันก็จะเป็นอีก บรรยากาศหนึ่ง ขอองค์ พระพิฆเนศประทานพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ